สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Pokemon TCG Pocket วันนี้ศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ แพ็คใหม่ Triumphant Light แสงแห่งชัยชนะจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ตอนบ่ายโมงแล้ว มาดูการ์ดใหม่ 18 ใบที่น่าสนใจกันนะ ใบแรก Arceus EX Pokemon ประเภทไร้สี HP 140 ความสามารถ Fable Luster Pokemon ตัวนี้จะไม่โดน Special Condition ใดๆ ก็คือป้องกันนอนหลับ ตัวชา สับสน ติดพิษ ติด burn ถ้าโจมตี Ultimate Force ใช้ 3 จี้ สีอะไรก็ได้ Damage 70 และจะเพิ่ม Damage ตามจำนวน Pokemon ในแผงหลังของเราตัวละ 20 ถ้าเรามีแผงหลังครบ 3 ตัว Damage ท่านี้จะเป็น 130 การ์ด Arceus แบบธรรมดา เป็น Pokemon basic HP 120 ถ้าโจมตี Power Blast Damage 100 ใช้พลังงาน 4 เม็ด สีอะไรก็ได้ เมื่อโจมตีแล้วต้องสุ่มถอดพลังงานออก 1 เม็ด เป็นการ์ดที่ใส่ได้ทุก deck เพราะใช้พลังงานไร้สี และเป็น Pokemon basic ลงสนามได้ทันที นอกจากนี้การ์ด Arceus ยังช่วย buff ความสามารถให้การ์ดใหม่อีก 8 ใบที่มาในแพ็คนี้เช่นกัน Abomasnow HP 120 ถ้าโจมตี damage 80 ความสามารถ Weaker Link ถ้าฝั่งเรามีการ์ด Arceus หรือว่า Arceus EX ถ้าโจมตีนี้จะใช้พลังงานไร้สีลดลงไป 1 จี้ ก็คือใส่จี้น้ำ2จี้ตี 80 ได้เลย คานิวาย Pokemon พืช basic HP 80 ถ้าโจมตี damage 20 ใช้ 1 จี้พืช ความสามารถ Power Link ถ้าฝั่งเรามีการ์ด Arceus หรือว่า Arceus EX ถ้าโจมตีจะเพิ่ม damage อีก 30 เป็น 50 Crobat Pokemon ความมืด Stage 2 โจมตี damage 50 ใช้ 1 จี้มืด หนีได้โดยไม่เสียพลังงาน Ability Cunning Link ถ้าฝั่งเรามี Arceus หรือ Arceus EX จะกดใช้ความสามารถนี้เพื่อทำ damage 30 แต้ม ใส่ Pokemon ตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้าม 1 turn ใช้ได้ 1 ครั้ง โครแบทเป็น Pokemon ที่ผมคาดหวังว่าจะเก่งกว่านี้นะ อุตส่าห์มีร่าง Stage 2 แต่ทำ damage รวมได้แค่ 80 ความสามารถนี้ก็คล้ายกับเก็กโคงะเลยครับ แต่ว่าทำ damage แรงขึ้นมาอีก 10 แต้ม แต่ต้องยิงใส่ Pokemon ตำแหน่งต่อสู้เท่านั้น และต้องมีการ์ด Arceus ด้วย ถ้าเอามาเล่นคู่กับ Darkrai EX ที่ช่วยทำ damage จากแนวหลังก็อาจจะเก่งก็ได้มั้ง แมกนิโซน Pokemon โลหะ Stage 2 HP 140 ถ้าโจมตี Power Beam Damage 80 และถ้าเรามีการ์ดท่านเทพอยู่ในสนามฝ่ายเรา Pokemon ตัวนี้จะโดน damage จากการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามลดลงไป 30 แต้ม เน้นถึกไม่เน้นแรง ไรจู Pokemon ไฟฟ้า Stage 1 HP 90 ถ้าโจมตี Spark Damage 40 และจะทำ damage ใส่ Pokemon ในแผงหลังของฝ่ายตรงข้ามอีก 20 แต้ม 1 ตัวด้วย ถ้าเรามีการ์ดท่านเทพอยู่ในสนามฝ่ายเรา Pokemon ตัวนี้จะโดน damage จากการโจมตีลดลงไป 30 แต้ม ไทแรนิต้า ร่าง Stage 2 HP 160 ถ้าโจมตี Land Crush damage 130 ใช้พลังงานต่อสู้ 3 เม็ดและอะไรก็ได้อีก 1 เม็ด ถ้าฝั่งเรามีการ์ดท่านเทพด้วย ท่านี้จะแรงขึ้นอีก 30 แต้มเป็น damage 160 และถ้ามีการ์ดลูคาริโอบวก damage เข้าไปอีก 20 แรงมากๆครับ แต่กว่าจะแปะ 4G ได้ก็นานโข เพราะเท่าที่รู้ในตอนนี้ deck ต่อสู้มีวิธีเร่งพลังงานได้ทางเดียว คือต้องมีการ์ดโอนิกซ์หรือไม่ก็โกเลมในสนาม และใช้การ์ดเทรนเนอร์บรูคแปะพลังงานให้ 1 เม็ด จากนั้นค่อยใช้การ์ดดอนย้าย 1 จี้ใน turn ถัดไป ฮีทราน Pokemon basic ธาตุไฟ HP 110 ถ้าโจมตี damage 40 และถ้าฮีทรานบาดเจ็บอยู่แล้ว damage ของท่านี้จะเพิ่มอีก 40 เป็น 80 Ability Speed Link ถ้าสนามฝั่งเรามี อัลเซอุสหรือว่า อัลเซอุส EX Pokemon ตัวนี้สามารถหนีได้โดยที่ไม่ต้องเสียพลังงาน โรทอม Pokemon basic ประเภทผี ถ้าโจมตี Dash Attack ใช้ 1 พลังงานสีอะไรก็ได้ ทำ damage 20 แต้มใส่ Pokemon ในแผงหลังของฝ่ายตรงข้าม 1 ตัว ความสามารถ Speed Link ถ้าเรามีการ์ดท่านเทพในสนามฝั่งเราด้วย Pokemon ตัวนี้สามารถถอยได้โดยไม่เสียพลังงาน มาดูการ์ดเด่นใบอื่นๆในแพ็คนี้กันบ้าง ใบที่มาแรงแน่ๆคือ Leafeon EX ร่างวิวัฒนาการของ Eevee HP 140 ถ้าโจมตี Solar Beam Damage 70 จุดเด่นอยู่ที่ความสามารถ Forest Breath หาก Leafeon อยู่ในตำแหน่งต่อสู้ จะสามารถแปะพลังงานพืช 1 เม็ดให้ Pokemon พืชในตำแหน่งใดก็ได้ ความโหดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะว่าน้องสามารถแปะให้ตัวเองได้ด้วยทำให้บุกได้เร็วมาก แม้ว่า damage 70 จะไม่แรงนัก แต่ deck พืชสามารถ heal ตัวเองได้หลายวิธี ช่วยให้ลิฟิออนสามารถแทงยื้อเกม พร้อมกับแปะ Energy ให้ Pokemon พืชตัวแรงตัวอื่นในแนวหลัง เช่นยันเมกา EX ผมเจอ bot ใช้ deck นี้ผมสู้ไม่ได้เลยครับ กลาซิออน EX Pokemon น้ำแข็ง วิวัฒนาการจาก Eevee HP 140 ถ้าโจมตี Freezing Wind Damage 90 ใช้พลังงาน 3 Energy Ability Snowy Terrain ถ้า Pokemon ตัวนี้อยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้ จะทำ damage 10 แต้มใส่ Pokemon ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม ทุกครั้งก่อนเริ่ม turn ของเราและ turn ของฝ่ายตรงข้าม ดูเป็นความสามารถที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่กับการวิวัฒนาการ EX และต้องเอาขึ้นตำแหน่งต่อสู้ให้เสี่ยงโดนเสีย 2 คะแนนด้วย เมื่อเทียบกับไกราดอส Evo Stage 1 เหมือนกัน ติด 4G ตี 100 ถ้าโดนน็อกเสียแค่ 1 คะแนน หรือว่าไกราดอส EX Evo Stage 1 เหมือนกัน ติด 4G ตี 140 คุ้มกว่าตั้งเยอะ เพราะว่ายังไง deck น้ำก็มีวิธีแปะพลังงานด้วยการ์ดมิสตี้และก็มานาฟี่อยู่แล้ว กาเบรียส EX Pokemon ธาตุดิน Stage 2 HP 170 ถ้าโจมตีแรก Linear Attack Damage 50 ตีใส่ Pokemon ตัวไหนก็ได้ใช้ 1 จี้ต่อสู้ ท่าที่ 2 Dragon Claw Damage 100 ใช้ 2 จี้ต่อสู้ และอีก 1 จี้สีอะไรก็ได้ นับเป็นร่างที่ดีกว่ากาเบรียสในแพ็คที่แล้ว Space Time Smackdown เพราะใช้พลังงานธาตุเดียวจึงเล่นง่ายกว่า HP เยอะกว่า ท่าแรกตี 50 ใส่ Pokemon ฝ่ายตรงข้ามตัวไหนก็ได้เนี่ยมีประโยชน์มากๆครับ แต่ก็เสีย Ability ทิ้งการ์ดเพื่อจั่ว1ใบไป และใบใหม่ที่เป็น EX นี้จัดเป็น Pokemon ธาตุดิน จึงแพ้พืช ต่างจากใบที่แล้วที่เป็นธาตุมังกรไม่มีจุดอ่อน Probopass EX Pokemon โลหะ Stage 1 HP 160 ถ้าโจมตี Defensive Unit Damage 90 เมื่อโจมตีสำเร็จจะลด Damage ที่จะได้รับใน turn ต่อไปของฝ่ายตรงข้ามลง 20 แต้ม ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นมากนัก เมื่อเทียบกับใบเก่าในแพ็ค Space Time Smackdown ยังน่าสนใจกว่า ตี 30 แล้วโยนเหรียญ 3 ครั้ง ถ้าออกหัวจะเพิ่ม damage ครั้งละ 50 จึงมีโอกาสลุ้น damage ไปถึง 180 แต่ว่าอันนั้นต้องใช้ 4G ไง ส่วนใบใหม่ที่เป็น EX ใช้พลังงานแค่ 3G เท่านั้น จบเรื่องของ Pokemon EX แล้ว คราวนี้เรามาดู Pokemon ธรรมดากันบ้างครับ กับการ์ดคู่กัด Origin Form Dialga Pokemon Basic HP 120 ถ้าโจมตี Time Match Damage 100 ใช้ 3G เมื่อโจมตีแล้วต้องโยนเหรียญ ถ้าออกก้อย Pokemon ตัวนี้จะไม่สามารถโจมตีใน turn ถัดไป ส่วนใบขวา Origin Form Palkia HP 120 เช่นกัน ใช้ 3G ท่า Zone Smash Damage 60 และจะโยนเหรียญ ถ้าออกหัว Damage จะเพิ่มอีก 60 เป็น 120 ส่วน 2 ใบนี้ถ้าโจมตีคล้ายๆกัน เวสปิเคน Pokemon แมลง Stage 1 HP 100 ถ้า Reckless Charge ใช้ 3G พืชโจมตี 120 เมื่อโจมตีแล้วตัวเองจะบาดเจ็บ 30 ส่วนใบขวา Staraptor เป็น Pokemon Stage 2 HP 150 ถ้า Brave Bird ใช้ 3G อะไรก็ได้ โจมตี 130 เมื่อโจมตีแล้ว Pokemon ตัวนี้จะบาดเจ็บ 20 ใบซ้ายบุกไวเพราะวิวัฒนาการแค่ครั้งเดียว แต่ว่าโอกาสโดนน็อกสวนกลับก็ค่อนข้างสูง ส่วนใบขวาบุกช้าหน่อย แต่ถ้าปั้นตัวได้ฝ่ายตรงข้ามเหนื่อยแน่นอนครับ แม้ว่าตีแล้วจะเสีย HP 20 แต่ Staraptor มี HP 150 ถ้าใส่ผ้าคลุมด้วยนี่เป็น 170 เสีย 20 เหลือ 150 ก็ยังสู้ได้สบายๆ Toxicroak Pokemon ความมืด Stage 1 HP 100 ถ้าโจมตี Toxic ทำให้ศัตรูติดพิษรุนแรง พิษจะกำเริบ turn ละ 20 ถ้าเอามาเล่นคู่กับฮิปโน สะกดจิตจากแนวหลังให้ศัตรูหลับ และเราก็ทำให้ติดพิษด้วย ปวดแน่ๆครับ เชมิน โปเกมอนไร้สี ร่าง basic HP 70 ความสามารถ Sky Support หากการ์ดใบนี้อยู่ที่แถวหลัง การถอยโปเกมอนจากตำแหน่งต่อสู้จะลดการใช้พลังงานลง 1 จี้ บรอนซอง โปเกมอนโลหะ stage 1 HP 120 ถ้าโจมตี Psychic damage 50 และจะเพิ่ม damage ตามจำนวนพลังงานที่แปะบนการ์ดในตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้าม เม็ดละ 20 แต้ม ถ้าเขาแปะไว้ 3 จี้ damage ก็จะเป็น 110 แต่ปัญหาคือการ์ดส่วนใหญ่ที่แปะ 3 จี้ เขามี HP มากกว่า 110 ส่วนการ์ดที่ต้องใช้ 4 จี้ก็ HP มากกว่า 130 มีแค่โปเกมอนประเภท Fairy ที่แพ้โลหะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีโปเกมอน Fairy เก่งๆเลยบรอนซองจึงเป็นการ์ดอาพับครับ เพราะว่าไม่สามารถน็อกใครได้ในครั้งเดียวถ้าไม่มีตัวช่วย ในแพ็ค Triumphant Light จะไม่มีการ์ดไอเทมใหม่นะครับ มีการ์ดเทรนเนอร์ใหม่ 4 ใบ อิริดา heal โปเกมอนทุกตัวที่มีพลังงานน้ำแปะอยู่ตัวละ 40 แต้ม เด็กน้ำยิ่งเก่งขึ้นไปอีก อดาแมนเมื่อใช้การ์ดนี้โปเกมอนโลหะของเราทุกตัวจะโดน damage เบาลง 20 แต้มเป็นเวลา 1 turn แบรี่ ใน turn นี้การโจมตีของโปเกมอน Snorlax Heracross และ Staraptor จะลดความต้องการพลังงานลง 2 จี้ Celestic Town Elder สุ่มหยิบการ์ดโปเกมอน basic จากหลุมกลับขึ้นมือ 1 ใบ เห็นความสามารถของการ์ดใหม่ในแพ็คนี้แล้ว เพื่อนๆอยากจะลองเล่น deck ไหนกันดูบ้างครับ คอมเมนต์บอกไว้ได้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ